นี่คือคลิป
ลบ
การเรียนพัด ของกลุ่มเด็กวันเสาร์อาทิตย์
เราแข่งแบบมีมารยาทเราเงียบ เราเงียบเราเงียบ
เรียบร้อย
พี่รักเขา
ถ้าเหมือนเดิมก็ไม่ลงเลย ทำไม่เหมือนเดิมนะตัว
โอ๊ยโอ๊ยหลุมนี้หลุมนี้ไม่หลุมนี้
เน้นหน้าตาไง ทีมนั้นน่ะแต่ไม่เน้นฝีมือ
เฟิร์สหลบเฟิร์สหลบเฟิร์สหลบ เดี๋ยวเขาจะเอาฟาวล์ไอ้นี่นำ2-0เลยหมดเลย
เทนหลบเทนหลบเฟิร์สหลบ
ยิงยิงเลย ยิง
โหเล็งใหญ่
ตุ้มตุ้มตุ้มไม่ลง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 
ยัง2-0อยู่นะ
เอาผู้ใหญ่ออกมาหนึ่งคนดิ
ฮะ
นี่ป้ายังเป็นเด็กอยู่เลย
ไม่แล้วนี่เด็กโกง
เฮ้ยอย่าบังหลบดิแข่งระดับโลกมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย อะไรของมันวะเฮ้ย
ลงที่ไหนมันผิดลายไปแล้ว
แหม เข้าข้างกันนะทีมนั้นน่ะโอ้ย
แต่ถ้าบอกว่าจะลงแล้วมันปัด
เดี๋ยว ต้องปรับ ทีมแล้วอ่ะ
เฮ้ย ใครเอามือปัดลูกอ่ะ ป้าดีดหูหลุดเลยนะคันเนี้ย
มันจะลงเมื่อไหร่ปัด แต่ถ้ามันไม่ลงปล่อยแล้วเราโดนปัด
โอ้โห เฟิร์สเฟิร์สไปนี่เฟิร์ส
ไม่เอาไม่เอา
เฟิร์สไปนี่ลูกเราไม่ข้ามผิดครับ
เดี๋ยวจะปัด แต่ถ้ามันไม่ลงก็ออกนะออกนะ
ตีไม่ตี
ออกออกออกอันนี้ไม่ลงแล้ว
ตาใครตาใคร
เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ไม่ต้องซื้อ
ออกออกออก
เห็นนี่มันแม่น
อืม นะ
โอเคผมจัดการให้ โอ้โห
แรงดี
ตาใครตาใคร พิมพ์มาเลยลูก นี่อารมณ์เหมือนดูบาส NBA มีลูกโทษ
เฟิร์สลงแล้ว
เปิดมา
โอ้โหเล็งลายโอ้โห
นึกว่าคามิโลบีครับ
เออโอ้โห จะลงไหมเนี่ยเล็งขนาดนี้อ่ะ
ลบ
ไม่ลง
ต้องตามลายขวา
เตรียม เก็บไว้เลยเก็บไว้เก็บไว้
เฟิร์สหลบเฟิร์สหลบหลบทางนี้เฟิร์สหลบทางนี้ เดี๋ยว
โอ้ครับทางนี้
โอ้ยไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วออก
มันก็ต้องมีพลาดบ้างสิแหม ถ้าพลาดลงหมดก็
<laughs>
ป่านนี้ก็ รอไปแล้ว
เราไม่ได้โกงนะ เราแค่เล่น
อ้าวเทนหลบเทนหลบเทน ไม่เพราะมันจะ curve ฝั่งนี้ไงลูกถ้าฝั่งเนี้ยโดนเราอ่ะเดี๋ยวเขาหาว่ามันจะลงอยู่แล้วไม่เอาแต่ถ้าอยู่ฝั่งเนี้ยมันไม่ลง เอาพิมพ์มาไม้ออกสิลูก
ก็ตีสิ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนหรอกโอ้ เดี๋ยวขอยืมเสียมันนึงเนี่ยนะจะย้ายหลุมไปให้หาลูกหน่อย
นี่มีทับถมกันเล็กน้อย
เราไม่ได้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
เลี้ยงอันนี้เลี้ยงอันนี้
เออใช่ลืมไปทีมนั้นเขาเน้นแต่หน้าตาอย่างอื่นเขาไม่เน้น
ลงแล้ว
เฮ้ย
ไม่ลง
อย่า
ไม่ทุบไม่ทุบ
อย่าทุบอย่าทุบ
ไม่ใครทุบกรีนป้าดีดหู
เอาไม้ออกเอาไม้ออก
ไม่ห้าม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตูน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 ไม่เอา
เบื่ออะไรอีกล่ะเบื่อทั้งวันคุณนี่อ้าว
อะไรอะไรเราเชียร์เราไปเชียร์แบบมีมารยาทไปอยู่ที่ฟีฟ่าแล้ว เราเชียร์กอล์ฟไม่ได้เชียร์บอล โอ้นี่แฟนนครปฐม FC ป่ะเนี่ย
เอาลงเลยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูหน่อยดิดูหน่อยดิจะลงเปล่า
ลงเนี่ย
เปิด
เปิด
เปิดถอยถอยถอย
พัดโดนพัดโดนดีกว่าปรับเลยเนี่ยพัดโดนเลย
มารยาท เราเชียร์แบบมีมารยาท
เดียว
ถอยถอยถอย
ลงพัดไปอยู่
นี่ถ้าป้าพัดลงไปแล้ว ลายนี้ป้าถนัด
ต่อไปก่อน ไม่ลง
เฮ้ยห้ามทุบกรีนเว้ย
ทีละคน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 
กินได้ค่ะ ไปจัดการ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs>